บิ๊กเอ็มลิขิตควงนางเอกคู่ขวัญแจมมี่ปณิชดาจากละครจับกัง พร้อมเพื่อนนักแสดง honethanakorn หมูภูสนะ และติสนรงฤทธิ์มาส่งมอบความรักสดใสต้อนรับเทศกาลวาเลนไทน์ที่จะถึงวันเสาร์นี้ หนุ่มสาวกลุ่มนี้บอกถ้าให้พูดเรื่องความหวานของแต่ละคนเนี่ย คงจะเมาส์กันนาน แต่ที่แน่ ๆ ทุกคนไม่ลืมชวนแฟนๆเจ็ดสีมาสวีทมันร้องเต้น แดนซ์จัดเต็มรับเทศกาลแห่งความรัก ในเจ็ดสีคอนเสิร์ตพิเศษวันเสาร์นี้ มีความรักเต็มเปี่ยมจากนักแสดงจับกังและปลาหลงฟ้ารออยู่ที่เดอะไนน์พระรามเก้าแน่นอน มากันเยอะๆนะคะ
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ
วันนี้พวกเรานักแสดงจากละครเรื่องจับกังนะครับ ก็มามอบความรักให้กับ ชาวเจ็ดสีแล้วก็แฟนละครเจ็ดสีทุกคนเลยครับ
ครับ
โอ้ความรักมีมาให้อยู่แล้วครับ แต่ว่าพิเศษกว่านั้นก็คือ
เอ่ออยากให้ฝากติดตามละครด้วยค่ะ ตอนนี้จับกังค่ะกำลังเอ่อเข้มข้นเลยกำลังกำลังสนุกสนานเลย พระเอกนางเอกก็กำลังกัด
พวกเราก็กำลังสวีทกันเลยครับกำลังหวานเลยครับตอนนี้
สวีทสวีท
ครับผมแล้วพิเศษไปก่อนนะครับ วันเสาร์นี้ครับผมอะไรครับเจ็ดสีคอนเสิร์ตนะครับพบกับพวกเราแน่นอนจับกังและยิ่งไปกว่านั้นละครจากปลาหลงฟ้าด้วยครับผม
เจ็ดสีคอนเสิร์ต ก็ขอให้แฟนๆทุกคนนะครับ แต่งชุดธีมจับกังไปเลย
เฮ้ยไม่ต้องขนาดนั้น
<laughs> อ๋อไม่ใช่ค่ะ
เอาแค่แบบสวยหล่อพอแล้ว เพราะว่าจะได้ถ่ายรูปแบบใกล้ชิดด้วยนะฮะ